ว้าย
เนี่ยหมู่เจ้านี้ไปยังหมู่เจ้าบ่คือทอดข่อย
เข้าสามตัวด้วยบ่พ่อ
โอ้ยเขาแบบบ่ต้องกลับเลยตัวเดียวโคโลซ้ำ
ปาโต865
เออเอาตรงๆเลย865กับ63เลยที่
ป้า
บ่ได้ไปง้อของผู้ใดเลยกันยังวะ
ปาโตปาโตมาเสียดายให้เนาะบาทนี่
บ้านทำว่าน้ำผู้ก็เอาไปทั้งอะไรทั้งโทษทั้งติง
โอ้ถือจนวิ่นตัวนี้
เออคือชนวินนี่ดีคนแล้วว่ามันเว้าเล่นดิ
ปาโตพี่น้องสามตัวตรงเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมาป้าเสียดายคักแถวบ้านพี่น้อง
ว่ามันเว้าเล่นเด้อพี่น้องเว้าอีดีนั่นล่ะเรื่องจริงๆเลยล่ะ แต่ผู้เว้าก็ยังถือเนาะ
อ่ะ โอ้
ผู้เว้าก็ยังเอาไปซื้อคือกัน
อ่ะ
เออแต่จักสิว่าจังไดล่ะ
อ้าวพี่น้องเนาะเสียดายแฮงเด้อฝากตอน FC
อย่าไปเสียดายมันมากวันนี้ก็สิเอาอยู่คือเก่านั่นล่ะ ว่ามันสิเข้าสามตัวหรือเข้าสองตัวเท่านั้นบัดเนี่ย
อ้าวพี่น้องใครที่รอพ่อเซียนฟ้าปิ้นกลับมาแล้วพี่น้องเนาะ มีเวลาแล้วมื้อนี้พี่น้องเอากันเลย
เออ ก็จังคอยเหรียญคอยกินไปมันสิได้อยู่เรื่อยๆอยู่ดอกใจเย็นใจเย็น
เอา
จังไดก็มุ่งมั่นปรารถนาอยู่ดอก
<laughs> อ้าว
มันก็สิมีหันอยู่หันละ
ขอสามตัวแตกอีกเด้อพ่อเด้องวดนี้เด้อ
เออ
โอ้เสียดายเด้
บ่ยากหลัง
อ เสียดายฝ่าย FC เด้อว่าหั่น
โอ้ยว่ามันโทรมาก็ได้แล้วเนาะ
ป่านนี้มหาเฮงดังแล้วขั้นสามตัวแตกมหาเฮงดังแล้วป่านนี้
โอ้ย เออแต่ทำงานก็ดังพอแห้งแล้วล่ะ
โอ้ยได้สามตัวแล้วพ่อนี่แหละตั้งสีดังคัก
แต่ได้ยินข่าวว่าหันก็ได้ดังทั่วฟ้าทั่วแผ่นดินคือกันตัวเราว่าแม่นสิ
มาพี่น้องเนาะใครที่รอพ่อเซียนฟ้าปิ้นเนาะเสียดายเด้สามตัวแตกว่าท่านทั้งบนทั้งล่าง ถ้ามันได้ลงโทรหาคุณพ่อได้ลงให้ FC ก็สิได้โชคได้มานำกัน
เออมันก็ว่ามีหลายคู่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
มันก็บ่หลายคู่ดอกมีคู่เดียวโดดๆเลย
โอ้ตัวนี้เลยตัวนี้
เออก็มีคู่เดียวเลยสามตัวคู่เดียว
ครับผม
บ่มีตัวรองบ่มีตัวกัน
มีแต่ตัวฟันเลย
ถือ เลยบ่ถือคือหลุดเลยนะ
<laughs>
เอาแบบนั้นได้ซุมื้อนี้
วัดดวงเลยบ่พ่อ
แม่นวัดดวงได้เลขล่างกับคู่เดียว
โอ้
เขาคือเขาบ่ นอกจากสว่าเลขสามตัวก็ผู้ใดอีกในสองตัวบนก็ไปขยายออกจากตัวนั้นละ
ก็ไปแยกเอา
แม่นว่างหันกับ865ก็คือพระเจ้าก็ขยายอะไรทั้งสองตัวสามตัว
ว้าย 865
แม่นแต่ข้างอันในข้างล่างมันได้03 06กับ63ว่างั้น
โอ
ก็ติด 63
้
ไปจังสั้น
ครับผม
จังสั้น เหมือนนี่มันก็สิมีวาดทรงเดียวแบบเดียวกันนี่ละบ่แตกต่างกันหรอก
สัญจรนี่พอ
จอนก็สร้าง มัก
<laughs> จรกับบ่ยัน
จอนไปไสเขาจอนไปจังหวัดไหนล่ะ
จักเดี๋ยวละทั้งตากข้างเดือข้างไหนแล้ว
ไปจังหวัดตากเนาะ
ครับผมทั้งผุนละ
ไปจังหวัดตากแต่ว่าเป็นหยังก็ได้เบิดนั่นละ นี่จังหวัดตากนี่ก็สิพี่ บ่แปลกบ่นั่นดอกบ่นี้ไปไกลเลยครับพี่น้องบ่นี้ไปเลขบ่นี้ไกลเลขตัวเก่าเด้อบอกไว้ก่อนบอกล่วงหน้าไว้
ครับผม
บ่นี้ไกลก็เลขงวดที่ออกผ่านมาเลขงวดวันที่1 กันยายนนี่
อ้าวใครที่รอครับผมเนาะ เพื่อได้สามตัว จวดเลยพอ
มันสิเปลี่ยนแค่ตัวเดียวบอกไว้ก่อน
ที่
เปลี่ยนมันสิเปลี่ยนแค่ตัวเดียว วางหันมันก็เปลี่ยนตัวเดียว มันเปลี่ยนตัวเดียวมันเปลี่ยนมันขยับแค่แต้มตัวสองแต้มแค่นั้น
ครับผม
ฟันธงเม็ดเดียวได้พี่น้อง เอา378ตัวเดียวโดดๆเลย378ไม่มีตัวอื่นแค่
โอ้
378บัดนี้ผู้ใดอยากได้เลขสองตัวข้างบน ก็ดึงออกจากสามตัวนั่นล่ะ ผมสิดึงให้เด้อบัด
ครับผม
ผมสิดึงให้ก็คือ37
37
ยาน38
ครับผม
มันก็87มีแค่นี้เลยพี่น้องมีแค่นี้
โอ้
สามตัวกับ378สองตัวกับซ้ำนี่แหละครับว่าหลายคู่สามคู่
ยังแต่สิจับมือซื้อตัวนี้ติ
แม่นครับ เลขล่าง ฟังดีๆเด้อบัดเลขล่างเฉพาะเลขล่างก็ มันคล้ายๆกันมันก็มาสามตัวแต่เขาก็มาดึงเป็นสองตัว
ครับ
เลขบนเลขสามตัวบนก็ไปแล้วบานนี้เลขสามตัวล่าง แต่สิดึงลงมาสามตัวแล้วแต่สิมาจับเป็นสองตัวล่างให้
ครับผม
คือ581เฉพาะสามตัวสามตัวล่าง581
นะ
บานนี้สิดึงสองตัวล่างให้เด้อบานนี้
มีห้ามีแปดมีหนึ่ง
แมนนี่ละสามตัวนี่ว่าห่างกับ036
โอ้
มันเป็นจังซี่งวดออก50กับ150
โอ้
มุเจ้าหันบ่ พันน่ะปักใจว่าเลขมันสิมาบ่บันเริ่มปักใจแล้วว่าเลขมันมาแนวนี้
ครับผม
บานนี้ก็58ข้างล่าง 51
58โอ้มาบ่พองวดนี้
แมนครับมาแล้ว58 51 81ตัวสุดท้าย นี่คือกลุ่มลางครับนี่กลุ่มเลขลาง
อืม
กลุ่มลางกลุ่มลางเด้อ
อืม
มันเป็นจังสี่ละวาดทงมันวางหันก็คือจังสี่ละบ่แตกต่างเก่าดอกพี่น้อง บ่แตกต่างเก่า ได้
อืม
ฝันแสบฝันนัวอยู่ดิ
นะ
ฝันแสบฝันนัวอยู่
<laughs>
ฝันแสบฝันนัวอยู่
อืม
ชุ่มคืออยู่เลยพี่น้องเอ้ย
เออ เออตัวล่างนี่พ่อมีตัวเน้นบ่ครับผมสามคู่เหรอ
สามคู่นั่นบ่
มีตัวมักคักๆบ่
นี่อยู่เขาจะหันละ81กับ51ด้วยพี่น้อง
อืม
81กับ51ให้กลุ่มนี่มันเป็นจังซี่เลข ว่าแตกต่างเก่าหรอกว่าแตกต่างกับไอ้บัก036หรอกแบบเดียวกันเลย
อืม อื
มันมาแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้
ม ครับ
ล่างกับตั้งหากบนกับตั้งหาก ล่างข้างบนกับเน้นๆเลย
อืม อ่ะ
378 387ด้วยพี่น้องกลับเอา
378 387
กลับเอาพลิกเอาแต่ว่าพลิกอะ
อ่า
ไป ซื้อ คูณเอาได้พี่น้องซื้อคูณเอา
อ่าอ่า
มันจังบ่ได้ลงทุนหลายตัว
ครับผม
บ่ได้เปิดมาพอกันให้ฟ้ากันไปหาดึงลอตเตอรี่ไว้แน่ ตัวโกงๆมันก็คือ378 387 กันผู้ใดหาได้ทั้งสองก็หาเบิ่งในห้างนั่นสิมันหมานดิ
อ่า
ถ้ามันไปติดรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
มันก็บ่แน่ของมันนี่มันก็บ่แน่
อื
มันก็เป็นไปได้เสมอ
ม อืม
อันบ่ลงทุนหลายก็เอาไปถ้าลงทุนพื้นบ้านเฮาก็ได้
อ่า
ก็มันก็ตัดออกมาให้แล้วละสามตัวบนก็ได้สามตัวสามได้สองตัวสามคู่
อืม
สามตัวสองคู่สองตัวน่ะได้สามคู่
อ่า
สามตัวบนได้คู่เดียว
อ่า
พลิกกลับเอาเลขสองตัวนั่นมันจังบ่ได้อัน มันจังบ่ได้ลงทุนหลาย
ครับผม
พลิกกลับแล้วบ่ต้องลากบนล่างเด้อพี่น้อง
อ่า
เอาตรงๆโลด
ตรงๆไปเลยสิพ่อ
บ่ต้องพลิกกลับ
โอ้
แต่ขันมันออกกลับมาก็เสียใจนำเด้อ
<laughs> เอากันไว้ดีกว่าแก้
กันไว้ที่ก็แก่บัดมันบ่ถึกแล้วมันสิแย่เด้อพี่น้อง
อืม อ่า อืมเอาพี่น้องเนาะลุ้นสามตัว
แต่ข้างล่างเน้นคือ51กับ81เด้อพี่น้อง
อ่า
51กับ81พลิกกลับเด้อสิว่าบ่พลิกกลับ
อ่า
คือวัตถุตัวนั่นล่ะแต่พลิกกลับเอา
อ่าครับผม
85 58 81 18 15 51ก็ได้แค่ 6ขุมนั่นนะพี่น้อง6หลุม6หลุม 6 จุดเท่านั้นก็ซื้อเอาแค่นั้นล่ะบ่ต้องไปขยายหลายตัวขยายซ้ำนั่นล่ะ
อืม อ่าครับผมเนาะสำหรับ พ่อ เซียนฟ้าเปียกครับ อ่า
นี่คือกลุ่มล่าง
โอ้
378ก็คือกลุ่มบน
ลุ้นเป็นบนล่างเป็นล่างเลย
แม่นครับ เพิ่นเฮ็ดให้เห็น3งวด2งวดแต่นี่บ่ขึ้น
โอ้
อยู่จุดไผจุดมัน
อืม
จุดบนก็คือจุดบนจุดล่างก็คือล่าง
ครับ อืม
จังผมว่ามันอาจจะเป็นแบบลักษณะของแบบคือเก่า
อืม
เป็นแบบนี้ละที่เป็นแบบที่ผ่านมา
ครับผม อืม
ตัวนี้เน้นข้างล่างก็คือ51กับ81เน้น2ขุม
โอ้
เน้น2ขุม แล้วก็เป็นไปได้แต่งามที่สุดคือเลข5115
โอ้ โอ้โท ล่างอย่างเดียว
ตรงงามกูแม่นครับตรงงามกูมูว่างหันก็งามที่สุดคือ 36มันก็ออก63
โอ้ ครับผม
แต่03เพิ่นมาว่างหัน
อ่า
มันมา36ท่านซะ
โอ
ก็บ่เป็นห้ยังก็ถือว่าเขา
ก็เข้าแล้วครับผมจังสัน
ก็ พวกไปเขาก็เจ้าก็ได้หลายทุกคนอยู่ได้เขาเจ้าโทรมา
อืม
เขาโทรมาไต่ขึ้นต่างหากอีกเขาเจ้าก็โทรมา
อืมครับผม
เขาเห็นเขาว่าพ่อคือ
สรุปให้เลยพี่น้องเนาะเสียดายมากๆงวดที่ผ่านมา3ตัวเนาะเส้นฟ้าปิ้นครับเอางวดนี้378ฟันบนเลยพี่น้องเด้อสำหรับล่าง5181ครับผมเน้นไปที่51ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องขอให้เฮงๆปังๆครับผมสวัสดีครับ